สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูแกงป่ากันค่ะ แกงป่าขาหมูอร่อยมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีขาหมู ฟักทอง มะเขือพวง มะเขือเปราะ พริกแกงนะคะ ก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่น กระชายซอยค่ะ พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด กระเพราค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องตำพริกแกงค่ะ เพราะว่าใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในกระทะพอประมาณนะคะ วันนี้เป็นแกงป่าค่ะ ป้าเล็กก็จะใช้น้ำเปล่าในการผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงนะคะ ใส่พอประมาณให้เหมาะสมกับ ปริมาณวัตถุดิบของเราที่เตรียมไว้นะคะ ก็ป้าเล็กก็จะใส่พอประมาณแค่นี้นะคะ ละลายพริกแกงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดจนพริกแกงของเราหอมค่ะ ก็ใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะทุกคน อร่อยมากๆนะคะ แกงป่าขาหมูค่ะ เราก็จะ นำขาหมูของเรานะคะ มาผัดจน ขาหมูเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ หลังจากนั้นก็คนค่ะ การที่เราปรุงรสก่อนนะคะ จะทำให้หมูของเรานะคะ มีรสชาติค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ป้าเล็กจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าการใส่น้ำเยอะจะทำให้ขาหมูของเรานะคะ เปื่อยช้าเนาะ ก็ใส่น้ำน้อยๆนะคะ เขาก็จะเปื่อยเร็วกว่าค่ะ ไม่เชื่อลองได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่มะเขือเปราะกับฟักทองค่ะ มะเขือพวงนะคะ ป้าเล็กจะใส่ที่หลังค่ะ เพราะว่ามะเขือพวงเขาก็จะสุกเร็วนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ ให้ผักสุกประมาณ 80% นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่มะเขือพวงกันต่อค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ ปิดฝาหม้อต่อเลยค่ะ ถ้าเราไม่ปิดฝาหม้อไว้นะคะ มะเขือของเราก็จะดำนะคะ เปิดฝาหม้อเช็คผักดูก่อนนะคะว่าผักของเราสุกได้ที่หรือยัง ถ้าสุกได้ที่แล้วเราก็ทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กระชายซอยค่ะ พริกไทยอ่อนนะคะ แกงป่าขาดไม่ได้เลยนะคะ 3 สิ่งนี้ ใบมะกรูดด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แกงป่าขาหมูใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคน เราจะไม่ได้เคี่ยวเหมือนกับทำขาหมูพะโล้นะคะ ชิมรสชาติอีกครั้งค่ะ ยังจืดอยู่นะคะ ขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ สำหรับกับข้าวบ้านป้าเล็ก อร่อยแล้วค่ะ เราจะมาใส่ใบกระเพราลงไปเลยนะคะ ใส่ใบกะเพรานะคะ ก็เพิ่มความหอม เพิ่มความเผ็ดร้อนค่ะ แกงป่าขาหมูนะคะทุกคน ไม่ต้องทำนาน ไม่ต้องเคี่ยวเหมือนเราตุ๋นขาหมูนะคะ ป้าเล็กทำไม่เกินบวกลบคูณหารไม่เกิน 15-20 นาทีไม่เกินนะคะ ถ้านานกว่านี้เดี๋ยวขาหมูจะเปื่อยเกินไปจะไม่อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารับประทานไหมคะ ถ้าใครชอบซดน้ำนะคะ ก็เพิ่มปริมาณน้ำลงไปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ